วันที่ 24 ธันวาคม 2566 มาพบกันครับที่สนามบริเวณหนองกระสะ บ้านโพนสา ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย หนึ่งเดียวในจังหวัดหนองคาย งานแข่งขันเรือยาวไม้ดีดหนังยาง จัดโดยทีมงานหมอวัดนาวา ป.วรัทยา และทีมงานช่างเอหมอผี ให้การสนับสนุนรางวัลพร้อมถ้วยรางวัล ไม่ทราบว่าถ้วยรางวัลจะมาทันหรือไม่ นะตาบอน ตาบอน เด้อ วันเกาหลีไผเฮือ <laughs> จิกดิ <laughs> เอาไหมอยู่อ่ะ นั่นน่ะ คักนี่เนาะ คือใส่คักนี่เนาะ คืออย่าหมุนบักติ้วบักคักๆ พุ้นเนาะ
ฮะ ใส่วัวยโสนะ
<laughs> ใส่วัวยโส
หัดปล่อยกัน หัดปล่อยกัน
เออ ไปหัดปล่อย บ่ลำไหนก็ลำหนึ่งเหรอ ลำนั้นบ่ให้ระวังลองน้ำเถอะ นี่ครับ นี่หน้าตาหมอวัดนาวานะ เอ้ย ทีมงานโตโต้แม็ก หัวจุ่มดิน ตัว หนึ่ง สอง สาม <laughs> บ่แม่น นึกบ่เนื้อขี้ไล่เลยนะ ทีมงานซุ้ม นี่ช่างบอม ป.วรัทยา จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน กูไม่ได้แพนกล้องไปทางนั้นนะเมื่อกี้นี่
เก่งกูเด้อ
เออ จางบอมมึงเกือบเสียเหือบ่มึง
เมื่อวานน่ะกับลำนี่กับหัวหักนะ
<laughs> มีคลิปเด้อ มึงอย่าเด้อ มีคลิปเด้อ ฮะ เกียร์ เกียร์ เกียร์เอารูปอันนั้นนะออกนะ เอามาวาง เอามาวางไว้ไหม เออ ไปอยู่ใต้ล้มพุ่นน่ะ หมอล้มไปทางไหน อันนี้ต้าวปอนครับกับโตโต้แม็ก เอาใส่กันหนูคู่นี่ล่ะ คู่นี้จะเป็นเพลิงทรนง ทรหดอดทน โอ้ แซวจนไม่ทายงูโค้งโน่งเนาะ กูบ่เปลี่ยนในเรื่องไม่ทายหักนะ แน่นว่าหักมั่นใจอีก
โอ้ ใจเสียนะ สู้บ่ บ่สู้สิไป สู้ มาเด้อ
ไปเลย เอาจากลำก็ไปเลย เอาเต็มน้ำเลยนี่ เต็มน้ำเลยนี่
กูยันมึงแพ้กูไม่ได้นั่งดอก
นั่น เอาแล้วครับ
ไปได้ที่ลุยนี่
บอสต้องได้แชมป์อย่างเดียว <laughs> บอมเพียงบอม โทรศัพท์มาพี่หน่อยนะ เออ เปิด เปิด
โตสู้เขา
โตโต้ดังตับแล้วครับ โตโต้ดังตับแล้วครับ เข้าเตรียมทุนลูกที่หนึ่ง น้ำมองลูกที่สอง บอลสาลูกที่สาม ท่าบ่อ ทำกันว่าหมอ
ปอนขึ้นอีก ปอนขึ้นอีก โตขึ้นอีกหน่อยนึง โตขึ้นอีก อีก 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 พอ
หนึ่ง สอง สาม เอาละเว้ย ใส่กันมาแล้ว ต่างคนต่างนี้ ต่างคนต่างปอน ไปเลย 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 ไปทางเดียวกัน ไปทางเดียวกัน เอาละไว้ ใครอยู่กันไป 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 เข้าเส้นชัย
เอาแล้ว